สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอาแล้วน้าเสริมอนามัยโดนเรียกเข้าพบตำรวจด่วนจากกรณีน้องชมพู่อายุ3ปีที่สูญหายจากบ้านพักที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่11พฤษภาคมจนไปพบเป็นศพกลางป่าบนภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน5กิโลเมตรขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานโดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นทุกวันแต่อย่างไรก็ตาม ก็คงต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งล่าสุดข่าวช่อง8ได้เผยภาพน้าเสริมกับนายอนามัยโดนเรียกเข้าห้องสอบสวนด่วนงานนี้หรือว่าคดีใกล้จะจบแล้วคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ